อรุณสวัสดิ์ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับขณะนี้ก็เป็นเวลาตีห้าครึ่งนะครับก็จะเป็นเวลาที่ทหารใหม่ทุกนายนะครับต้องตื่นมาทำรปจนะครับรปจคืออะไรนะครับรปจก็คือระเบียบประจำวันนะครับที่ทหารใหม่ทุกนายต้องปฏิบัติในทุกๆวันนะครับเช่นการตื่นนอนก็จะตื่นนอนเวลาเดียวกันตีห้าครึ่งนะครับหรือบางวันอาจจะเร็วกว่านี้ถ้ามีภารกิจด่วนพิเศษนะครับอ่ะต่อไปเรามาดูครับว่า พลทหารใหม่เนี่ยต้องทำอะไรต่อกันบ้างครับหลังจากตื่นนอนพลทหารใหม่ก็จะกล่าวอรุณสวัสดิ์ครูนะครับจากนั้นก็จะมาเข้าห้องน้ำกันนะครับเพื่อทำการทำกิจส่วนตัวนะครับ ต่อมา เมื่อเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วนะครับเมื่อพลทหารใหม่ตื่นมาแล้วเข้าห้องน้ำเสร็จแล้ว ก็จะรีบลงไปออกกำลังกายนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเช้านี้ทหารใหม่พวกเรานะครับออกกำลังกายอะไรบ้างนะครับโอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ลงมาชั้นล่างเรียบร้อยแล้วนะครับก็อยู่ใต้อาคารฝึกนะครับตอนนี้นะครับพลทหาร ทั้งหมดนะครับได้ทำการจัดแถวตามหมวดหมู่นะครับได้แก่หมวดหนึ่งหมวดสองและหมวดสามนะครับตามนี้เลยครับเพื่ออาทำการจัดแถวออกกำลังกายนะครับหรือที่เรียกว่า พี ที ต่อไปนะครับ ตอนนี้ครับทหารใหม่ก็ได้ทำการ จัดแถวนะครับ เป็นการเปิดระยะสองช่วงแขนเพื่อทำการ ออกกำลังกายในตอนเช้านะครับหรือที่เรียกว่า พี ที นะครับ ทหารใหม่ทุกนายก็จะจัดแถวแบบนี้นะครับทุกๆเช้าเลยนะครับเป็นรปจของเรานะครับ แล้วก็จะมีผู้ช่วยครูฝึกนะครับเป็นคนนำออกกำลังกายนะครับก็จะมีท่าออกกำลังกายต่างๆโอเคเดี๋ยว เรามาดูนะครับว่าวันนี้จะได้ออกกำลังกายท่าอะไรบ้างนะครับ
สิบยก สิบยก หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง ทำ กายวิหารท่าต่อไป กายวิหารท่าต่อไป ย่อท่าเตรียม ลุกย่อท่าเตรียม ทำ สิบยก สิบยก หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม
ครับและนี่คือการออกกำลังกายของทหารใหม่ในช่วงเช้านะครับก็จะเป็นการออกกำลังกายเบาๆนะครับก็ที่ท่านผู้ชมเห็นไปก็จะมีท่ากางแขนบิดลำตัวกระโดดยิงย่อนะครับแล้วก็วิดพื้นนะครับหลังจากที่ทหารใหม่นะครับได้ทำการออกกำลังกายในช่วงเช้าเสร็จแล้วเนี่ยทุกคนก็จะแยกย้ายกันไปอาบน้ำนะครับผมแล้วก็ทำการแต่งตัวใส่ชุดฝึกแล้วก็ลงมาเข้าแถวที่ด้านล่างนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่กับทหารใหม่นะครับเดี๋ยวรบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมพลทหารพีรพัฒน์ศรีปาดครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อเล่นชื่อบอลครับ
บอลนะครับตอนนี้ผมอยู่กับพลทหารบอลนะครับ เช้านี้เตรียม อุปกรณ์อาบน้ำอะไรบ้างครับเช้านี้
ก็มีขันอาบน้ำครับ
ขันอาบน้ำ
ผ้าเช็ดตัว
ผ้าเช็ดตัว
ยาสีฟัน
ยาสีฟันนะครับ
แปรงสีฟัน
แปรงสีฟัน
แล้วก็ยาสระผม
ยาสระผม
แล้วก็สบู่ครับ
สบู่ครับอันนี้ก็พร้อมอาบน้ำแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
เชิญเลยครับ
ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ทหารใหม่ก็ได้แต่งตัวชุดฝึกแล้วก็ลงมาเข้าแถวข้างล่างแล้วครับแต่ว่าทำไมเขาถึงอยู่ในสภาพนี้ครับดูครับ อ่านี่ก็จะเป็นการทำโทษเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่ลงมาช้านะครับก็ต้องให้เพื่อนๆรอนะครับเพื่อนๆที่ลงมาเร็วเนี่ยก็จะต้องวิดพื้นท่าเตรียมรอคนที่ลงมาช้านะครับที่นี่จะเป็นการทำโทษปกติของทหารเรานะครับโอเคท่านผู้ชมขณะนี้ก็เป็นเวลาหกโมงตรงนะครับ ทหารใหม่ทุกนายนะครับก็จะหยิบอุปกรณ์ทำความสะอาดเพื่อทำการ ทำความสะอาดหน่วยฝึกของเรานะครับโอเคเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขาหน่อยครับ อันนี้ผมก็อยู่กับทหารใหม่อีกหนึ่งนายครับเดี๋ยวรบกวนช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ ผม พลทหารทศพลทองลา อยู่หมวดที่สอง
ครับคนนี้ก็อยู่หมวดสองครับวันนี้ก็รับผิดชอบใน
ใน จุด หน่วยฝึกชั้นหนึ่งนะครับ
อ่าชั้นล่างนะครับก็เป็นจุดรวมพลนะครับก็จะกวาดพวกเศษฝุ่น เศษดินเศษทรายที่มันปลิวเข้ามานะครับนี่เลยครับเพราะว่า ชั้นล่างของเราเนี่ยจะอยู่กับ มันจะติดกับถนนนะครับทำให้เวลามีรถผ่านไปผ่านมาเนี่ยฝุ่นมันก็จะเข้ามาในจุดรวมพลนะครับเราก็จะทั้งทำการ ทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูนะครับ จุดรวมพลทั้งหมดเลยครับโอเค อันนี้จะเป็นชั้นหนึ่งครับต่อไปเราไปดูชั้นสองกันครับ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่ในส่วนของชั้นสองของอ่าศูนย์ฝึกครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ทหารใหม่สักคนหนึ่งนะครับโอเค นี่คนนี้เลยครับ อ่ารบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับ
กับผมพลทหารภูริชาเนาวันนี้ได้รับหน้าที่ในการทำความสะอาดบันไดชั้นสองและพื้นที่ของส่วนชั้นสองครับ
อ่าก็จะทำการกวาดตลอดแนวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วก็จะมีด้านในห้องอบรมอีกครับ
ด้านในห้องลมแล้วก็จะถูพื้นทั้งหมดเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยฝนตกใช่ไหมพื้นก็จะเปียกนะ
ใช่ครับ
แล้วก็จะถูทำความสะอาดนะครับนี่คนถูอยู่นี่ครับ พื้นนี่ครับ นี่ครับก็จะถูตั้งแต่แนวริมสุดนะครับ ไปเรื่อยๆจนถึงสุดตรงนู้นเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการทำความสะอาดในส่วนของชั้นสองของศูนย์ฝึกเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูชั้นสามต่อเลยว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะครับ ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ชั้นสามของศูนย์ฝึกนะครับ ก็ชั้นสามเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองส่วนนะก็จะมีอ่ากลุ่มที่ทำความสะอาดห้องน้ำนะครับ ผมแล้วก็โรงนอนโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าทหารใหม่เนี่ยเขาทำความสะอาดห้องน้ำกันยังไงนะครับ อ่านี่ครับก็จะเป็นภายในห้องน้ำนะครับ ก็จะทำการ ล้างพื้นให้สะอาดนะครับ แล้วก็ขัดพื้นนะครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ทหารใหม่สักคนหนึ่งกันนะครับ อ่าคนนี้เลยเดินมาพอดีครับ อ่ารบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับ
ผมพลทหารธิดาวิคำครับ
อ่าชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อกันครับ
วันนี้ก็ได้รับมอบหมายให้ทำความสะอาดห้องน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าก็ทำอะไรไปบ้างแล้วครับตอนนี้
ล้างห้องน้ำครับ
อ่าล้างห้องน้ำครับแล้วก็
นี่ครับ ตั้งแต่ ห้องน้ำครูครับ ยันห้องน้ำพลทหารครับ
โอเคท่านผู้ชมวันนี้ผมก็อยู่กับทหารใหม่อีกหนึ่งคนนะครับ เดี๋ยวรบกวนแนะนำตัวยศชื่อครับ
ผมพลทหารนวิทย์
ชื่อเล่นครับ
ไม่ได้ครับ
อ่าวันนี้พลทหารด้านะครับ อยู่หมวดอะไรครับ
สามครับ
อ่าหมวดสามวันนี้ก็ได้รับมอบหมายให้ทำความสะอาดในส่วนไหนครับ
ห้องน้ำครับ
อ่าห้องน้ำนะครับก็ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
รีดน้ำครับ
อ่ารีดน้ำครับก็จะรีดให้พื้นห้องน้ำแห้งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าก็รีดไปครับโอเคครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าโรงนอนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าทหารใหม่นะครับทำความสะอาดโรงนอนกันยังไงบ้างนะครับ อ้าวนี่เข้ามาก็เจอหนึ่งคนนะครับ เดี๋ยวนี่ครับรบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับ ผมพลทหารวิศวะดอกงูเหลือมครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อเล่นชื่อสกายครับ
อยู่หมวดไหนครับ
อยู่หมวดสามครับ
อ่าอยู่หมวดสามนะครับ วันนี้ทำความสะอาดส่วนไหนครับ
วันนี้ก็ได้ทำส่วนความสะอาดบนโรงนอนทหารใหม่ครับ
อ่าโรงนอนทหารใหม่นะครับอ่าเชิญครับ
ผมครับ
ประมาณนี้นะครับสำหรับรปจในการทำความสะอาดศูนย์ฝึกเรานะครับ ก็จะแบ่งเป็นสามชั้นนะครับ ก็เป็นชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามนะครับ ชั้นสามก็เป็นโรงนอนกับห้องน้ำชั้นสองเป็นห้องอบรมแล้วก็ระเบียงโดยรอบนะครับ ส่วนชั้นหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าจุดรวมพลนะครับ ก็จะ กวาดฝุ่นกวาดเศษพวกเศษดินเศษทรายนะครับ ให้มันทำเป็นอ่าเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับรปจในการทำความสะอาดในช่วงเช้านะครับ โอเคครับในขณะนี้นะครับทหารใหม่ก็ได้ทำการทำความสะอาดศูนย์ฝึกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะนำอุปกรณ์ทำความสะอาดมารวมไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยก็จะช่วยกันยกไปเก็บที่ห้องเก็บอุปกรณ์นะครับ อ่าเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องเก็บอุปกรณ์นะครับ ก็จะ อยู่อ่าด้านใต้ของบันไดนะครับ แล้วก็พลทหารจะนำพวกอุปกรณ์ทำความสะอาดนะครับ ไปเก็บรวบรวมไว้ในห้องนะครับ ครับตอนนี้ทหารใหม่ก็ กำลังเดินไปที่โรงเลี้ยงนะครับนี่เลยครับ
ครับ ไป หนึ่ง สอง
ครับและตอนนี้นะครับทหารใหม่ก็กำลังวิ่งเข้าไปในโรงเลี้ยงนะครับ เพื่ออารอรับประทานอาหารเช้านะครับ
ฉาก ฉาก
และในขณะนี้นะครับทหารใหม่ของเราก็กำลังรับประทานอาหารเช้านะครับ เมนู ในช่วงเช้าของเรานะครับ ก็จะเป็นนี่เลยครับ เป็นผัดผักบุ้งนะครับ แล้วก็แกงจืดฟักนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ทหารใหม่กันนะครับ ว่าอาหารในช่วงเช้าเนี่ยอร่อยถูกปากหรือเปล่านะครับ ครับคนนี้นะครับ อ่ารบกวนแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับก็ผมพลทหารวินัยการสุขเจริญครับ
ครับชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อบอลครับ
อ่าอันนี้พลทหารบอลนะครับ เป็นไงบ้างครับ อาหารช่วงเช้าอร่อยไหมครับ
อร่อยครับเติมทุกเช้าเลยครับ
อร่อยครับ รับอะไรไหมครับ
รับครับ
อ่า วันนี้รับอะไรครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของอาหารเช้าครับนี่ แล้วที่สำคัญนะครับ มื้อเช้าเราจะมีนี่ครับ อ่า น้ำเต้าหู้ครับ อันนี้ก็จะหวานๆนะครับ ผม อ่า เสริมให้นะครับ มีทุกเช้านะครับ น้ำเต้าหู้ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับอาหารเช้าของทหารใหม่ครับ โอเคครับ หลังจากที่ทหารใหม่ได้ทำการรับประทานอาหารเช้าเสร็จแล้วนะครับ ทหารใหม่ทุกนายก็จะนำถาดอาหารนะครับ มาวางรวมกันไว้ที่อ่างล้างจานนะครับ นี่เลยครับ นี่ครับท่านผู้ชมวันนี้ก็จะเป็น เวรเลี้ยงนะครับ เวรเลี้ยงทั้งหมดสิบนายนะครับ เวรเลี้ยงก็จะมีหน้าที่ในการล้างถาดนะครับ ที่เพื่อนๆรับประทานอาหารเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ อ่าเวรเลี้ยงสักคนหนึ่งครับ ครับรบกวนแนะนำตัวหน่อยครับยศชื่อครับ
ผมพลทหารสุภาพนี่ ชื่อเล่นชื่อก้าวครับ
อันนี้พลทหารเก้านะครับ อยู่หมวดสามนะครับหมวดเดียวผมเลย ก็ได้รับมอบหมายให้มาเป็นเวรเลี้ยงวันนี้นะครับ โอเคท่านผู้ชมหลังจากที่ทหารใหม่นะครับ ได้รับประทานอาหารเช้าเสร็จแล้วนะครับ ก็จะ เข้ามาตั้งแถวนะครับ ที่หน้าศูนย์ฝึกนะครับ เพื่อรอทำการเคารพธงชาติในเวลาแปดโมงตรงครับ
เคารพธงชาติตรงหน้าจัด
ตอนนี้นะครับผมอยู่ตรงสถานที่ที่จัดเตรียมไว้นะครับสำหรับการฝึกปืน Static นะครับปืน Static ของเรานี่ครับก็จะติดตั้งอยู่บนรถ เอ็ม ห้าสิบ นะครับปืน Static คืออะไรนะครับปืน Static คือปืนที่เอาไว้ยิงต่อสู้อากาศยานนะครับผมก็จะเป็นปืนที่ยิงจรวดนำวิถีด้วยเลเซอร์นะครับวันนี้ทหารใหม่อย่างพวกเรานะครับก็จะได้ฝึกปืน Static กันนะครับจะฝึกในท่าปฏิบัติต่างๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือนี่ครับไม่ใช่แค่ปืน Static เท่านั้นนะครับวันนี้เรามีรถถังเสริมเข้ามาด้วยนะครับนี่จัดเต็มเลยครับนี่ แล้วก็วันนี้เนี่ย ฝึกยิงไม่พอนะครับจะมีการ เป็นเครื่องบินจำลองนะครับจะบินเครื่องบินจำลองขึ้นมานะครับแล้วก็จะให้ทหารใหม่นะครับฝึกเล็งเป้าด้วยนะครับแล้วก็การฝึกซ้อมวันนี้เนี่ยก็จะควบคุมการฝึกนะครับจะเป็นครูนายสิบนะครับมาช่วยควบคุมการฝึกให้นะครับแล้วก็ในการฝึกซ้อมในวันนี้นะครับก็จะเอาไว้โชว์ในงาน Open House นะครับงาน Open House เนี่ยก็จะจัดในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้แล้วนะครับ
เก้านาฬิการะยะสี่กิโลบินเข้า แล้วก็หันไปคอยไว้เลยอ่าดีหันเร็วๆแบบนี้นะครับอ่าถูกต้อง แล้วนิ่งไว้นะครับหลังจากนั้นจะมีคำบอกคำสั่งว่ากองพันติดพันเป้าหมายเราก็ทวนติดพันเป้าหมายนะครับลองดูนะครับ กองพันติดพันเป้าหมาย ทีนี้นะครับในส่วนของ Star Stick นะครับของผู้บังคับหมู่รถถังเนี่ยเขาจะมีคำบอกคำสั่งที่ว่าหยุดเล็งตามนะครับให้พวกเราพยายามฟังแล้วก็ไม่ได้ยินแล้วให้หมุนปืนเนี่ยกลับมารอในย่านกลางก่อนนะครับเพื่อที่จะรอคำบอกคำสั่งทิศทางในรอบต่อไป
ครับหลังจากที่ทหารใหม่ได้ฝึกในส่วนของปืน Static ไปเมื่อช่วงเช้านะครับเราก็นำรถ เอ็ม ห้าสิบ นะครับมาจอดไว้ใต้อาคารฝึกนะครับหลังจากนี้ทหารใหม่ก็จะ ตั้งแถวนะครับเดินไปโรงเลี้ยงเพื่อรับประทานอาหารกลางวันนะครับเมื่อทหารใหม่รับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้วนะครับก็จะ กลับมาที่ศูนย์ฝึกนะครับแล้วก็ ขึ้นไปอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้านะครับตามนี้นะครับแล้วก็ รอฝึกในช่วงบ่ายต่อไปนะครับหรือจะมีบางส่วนที่ไปทำงานตามกองร้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของชกก็จะฝึกต่อในช่วงบ่ายเช่นกันครับ โอเคครับในขณะนี้นะครับก็จะเป็นเวลาช่วงบ่ายนะครับผมก็ได้อาบน้ำเหมือนเพื่อนๆนะครับแล้วก็นำเสื้อผ้าที่ซักแล้วนะครับมาตากไว้ที่ราวตากนะครับนี่จะเป็นโซนที่ทหารใหม่นะครับใช้ตากผ้ากันนะครับเสร็จแล้วเนี่ยต่อจากนี้นะครับในช่วงบ่ายนี้นะครับจะไม่มีการฝึกนะครับยกเว้น ทหารที่เป็นฉกนะครับจะไปฝึกกันต่อในช่วงบ่ายส่วนทหารที่เป็นกองกำลังธรรมดานะครับก็จะแยกย้ายกันไปนะครับทำงานตามกองร้อยนะครับเดี๋ยวให้ดูครับว่า เพื่อนๆผมเนี่ยทำอะไรกันอยู่บ้างนะครับเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปถามเพื่อนๆดูนะครับว่าเจ้าตะข่ายพรางที่จะเตรียมขึ้นรถเข็นไว้นะครับจะเอาไปไหนกันนะครับ สวัสดีครับพลทหารบอลครับครับอันนี้จะเอาไปทำอะไรนะครับ
จัดเตรียมสถานที่ open house ครับ
ตรงไหนนะครับ
หน้าปตอพันสี่ตรงนี้ครับ
ตรงหน้าปตพันสี่นะครับก็อันนี้จะเป็นชุดตะข่ายพรางนะครับก็เพื่อนๆพลทหารของผมเนี่ยก็จะนำตะข่ายพรางนะครับไปจัดเตรียมสถานที่สำหรับ Open House นะครับในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้นะครับโอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เพื่อนๆพลทหารของผมก็ เดินมาถึงหน้าตึกของพันสี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวพวกเราเนี่ยก็จะทำการ จัดเตรียมสถานที่นะครับแล้วก็ทำงานในช่วงบ่ายต่อไปครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วงเย็นแล้วนะครับหลังจากในช่วงบ่ายนะครับที่ทหารใหม่ได้แยกย้ายกันไปทำงานตามกองร้อยนะครับในช่วงเย็นเนี่ยทหารใหม่ก็จะมารับประทานอาหารเย็นกันนะครับเมนูสำหรับอาหารเย็นวันนี้นะครับก็จะเป็นนี่ครับแกงส้มครับแล้วก็ไข่ลูกเขยนะครับอันนี้นะครับเห็นวางอยู่บนโต๊ะแบบนี้ เราหยิบมาให้เพื่อนๆนะครับที่ยังไม่ได้กลับมาจากการทำงานที่กองร้อยนะครับจะมี พลทหารบางนายนะครับที่ไม่ได้ไปทานอาหารพร้อมกับเพื่อนๆที่โรงเลี้ยงนะครับเราก็จะยกมาให้นะครับแล้วก็วางไว้บนโต๊ะแบบนี้ครับโอเคครับเสร็จหลังจากนี้นะครับพวกเรานะครับก็จะเข้าแถวนะครับเตรียมเคารพธงชาตินะครับผมในช่วงเย็นนะครับก็เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ นนะครับครับท่านผู้ชมตอนนี้ทหารใหม่ก็ได้มาจัดแถวนะครับอยู่บริเวณหน้าศูนย์ฝึกนะครับเพื่อเตรียมตัวรอเคารพธงชาติในช่วง สิบแปดนาฬิกานะครับหลังจากที่ทหารใหม่นะครับได้ทำการเข้าแถวเคารพธงชาติ ไปเมื่อสักครู่นะครับทีนี้ทหารใหม่ก็จะขึ้นมานะครับอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้านะครับบางคนอาจจะซักผ้าแล้วก็นำไปตากใน ในราวด้านล่างนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ย ก็เตรียมเข้าอบรมในเวลาต่อไปนะครับโอเคครับท่านผู้ชมหลังจากที่ทหารใหม่นะครับได้อาบน้ำกันนะครับก็ต่อจากนี้ก็จะทำการขัดรองเท้าให้เงาเลยนะครับนี่เดี๋ยวมาดูรองเท้ากันนิดนึงครับว่าทหารใหม่ขัดรองเท้ากันเงาแค่ไหนนะครับเดี๋ยวรบกวนเอารองเท้ามาโชว์หน่อยครับ นี่ นะครับ รองเท้าเงามากเลยนะครับ นี่ครับ ก็หลังจากที่ทหารใหม่นะครับทำการวนกีวีนะครับแล้วก็ขัดรองเท้าให้เงาเสร็จแล้วก็จะทำการสวดมนต์นะครับสวดมนต์ร้องเพลงสรรเสริญนะครับร้องเพลงชาตินะครับแล้วก็จะเตรียมเข้านอนครับ ครับหลังจากที่ทหารใหม่นะครับได้ทำการสวดมนต์แผ่เมตตา ร้องเพลงชาติร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับทหารใหม่ก็จะ แยกย้ายกัน ขึ้นเตียงนะครับที่โรงนอนนะครับแล้วก็ จะเป็นรปจสุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือ ทหารใหม่ทุกคนจะเข้านอนแล้วนะครับ แล้วก็จะมีการเป่านกหวีดนะครับส่งสัญญาณให้ทหารใหม่เข้านอนครับ